ให้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอ๊ะ
แม่
เอาพ่อ
หนูจะไปถ่ายไหนหื
เอายิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอาลุกขึ้นลุกขึ้นเอาหนึ่งสองสามเดี๋ยว
หนึ่ง
สองสามยิ้มหน่อยตาหวานด้วย
สอง สาม
เอ้ยตาหวานแล้วตาหวานแล้วพ่อ
ตะหวานแล้วเหรอ
เออตาหวานแล้วติ้งติ้ง
แหม โอ้
สวยไหม
บอกมือให้กล้องก่อนเร็ว
เอาโบกมือ bye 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 แล้วเออ bye bye
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนส่งจุ๊บก่อน
จุ๊บ ชมจุ๊บแป๊บ
โอ้
สั่งได้
หนูชื่อข้าวฟางค่ะ
สั่งได้
ฮะ
สั่งได้เลยดูสิเห็นไหม
หนูชื่อข้าวฟางค่ะ จะไปเล่นสงกรานต์กับยาย
จ๋าไอ้สวยสวยดอกไม้สวยสวย
ฮะ สวย ไหนดอกไม้นะสวยโอ
จ้้า จ้าดอกไม้สวย
อืม
เดี๋ยวแม่ดูสวยไหม
ฮะ
เจอสวยไหมดอกเออเข้าฟ้า
โอ้ ตาตายิ้มก่อนเลยฮะ
เอายิ้มเอาเอายิ้มหวานอีกเอายิ้มหวานอีกครั้งหนึ่งอะนั่นนั่นเขายิ้มหวานอย่างนั้นแหละ
อ่าสับ สับตายิ้มทัน
เออยิ้มหวานยิ้มหวานอ่ะ เอากิน เอากิน เอาละยิ้มหวานให้พ่อก่อน
ป้อนให้ยายกินนะครับแล้วแล้วลุงอ่ะหืมพ่อยายอ่ะหืม
ให้พ่อ ให้พ่อใหญ่กินมั่งเร็ว พ่อใหญ่เอาพ่อใหญ่ ดันหมดแล้วเดี๋ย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 ว หมดแล้วเหรอ ให้พ่อกินหน่อย พ่อกิน เอาอันเดียวพอไม่ต้องเอาเยอะ พ่อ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  พ่อกินพ่อเร็วเร็วพ่อพ่อพ่อเอา
อืม อืมอืม
ยิ้มหวานเอายิ้มหวาน
ว้าว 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 อืม
อำแล้วพออำแล้วเออสวยๆ
ว้าว
ตะวันด้วย bye bye ด้วยอีก bye bye ชมจุ๊บด้วยชมจุ๊บด้วย
บาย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 กล้องก่อนส่งจบกล้องก่อน
แป๊บ
อืมพอละ